กำลังทำขนมเลี้ยงเด็ก ด้านนอกนะครับ ตอนนี้เด็กก็กำลัง เล่นกิจกรรม มีบทเรียนสำหรับเด็กอยู่ เด็กตัวนี้ดื้อนะครับไม่เรียน
ไม่ใช่
สวยที่สุดอะเรียนจบแล้ว
อะไรสวยที่สุด อันนี้เขาเรียกว่าเมนู
แพนเค้กพิซซ่า
แพนเค้กพิซซ่าเพิ่งได้ยิน
อืม
นี่นะครับ
วันนี้พิซซ่า
อืม
ทำสดๆให้กินร้อนๆ
เบาไฟ
นี่เป็นกิจกรรมภาคบ่าย นี่แม่ครัวนะครับ
ใช่
ครอบครัวมี3 คน
3 คน 4 คนกำลังคิดใช่ไหม
เนี่ยคน
ที่แรกมันไอ้นี่เนาะใช่ที่แรกมัน
นี้เป็นแม่ครัวใหญ่
มันยังไม่ร้อน
ไม่ยอม เหลืองให้หนูอะ
อย่าใส่เยอะมันเค็ม
งานนี้จะขาดเชฟก้อยไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่นงบอกแกล้งก้อยอีกแล้ว
นานๆทีก้อยมาก็ต้อง
ทำงานหนัก
อัปเดต โซเชียลกันหน่อย ของแท้นะของแท้นี่ไม่
ใช่ค่าตัวประมาณ 1,800,000
ใช่คอนเทนต์อย่างเดียวนะครับ ทำจริงกินจริงชิมแล้วอร่อย จะขอสูตรไปขายอยู่
อีกแล้ว
สูตร เสร็จแล้วเหรอ
ยัง เล่นไปเรื่อย
ตัดรถ เดี๋ยวหนูจะไปซ้าย ขี้เกียจวิ่งไปดิ
แพนเค้กพิซซ่านะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่ง
โอ้ยแล้วกว่าจะเข้าเมกาได้วันนี้วันอาทิตย์
นี่คือกระทะ
หนูเดินไปยังเร็วกว่าอีก
เชฟล่อน สำหรับเด็กนะ
ย้ำอีกรอบนึงว่าอร่อยจริง ตัวนี้ก็เป็นแป้งสดๆ เพิ่งทำนะครับอาจจะทำของเขาหก แล้วก็ไส้กรอก ก็ซื้อจากไหนไม่รู้
โอ้
ซุป
แมคโครค่ะ
ซูเปอร์
เชฟ ไส้กรอก ไก่หนังกรอบ แล้วก็แป้งก็สนับสนุนจากโลตัส แป้งแพนเค้ก
สนับสนุนจากโลตัสไม่ได้ซื้อเองนะ
โลตัสสนับสนุนเหรอ
จะเอาสูตรนี้ไปทำให้กับเด็ก
ไอ้แป้งหนาๆมันโอเคไหมพี่เมื่อกี้
แป้งหนาเหรอ
โอเคไหม
ก็กินได้
อ่ะ
รูปร่างหน้าตาน่าทานนะครับ แบบนี้กินร้อน เป็นเมนู อาหารเช้าเบาๆ
อาหาร
นี่เรามีสูตรตวง
ใช่
พอมันโดนแป้ง
ท่านใดสนใจนะครับจองตัวได้เชฟก้อย
เบาก่อน
เชฟก้อยบอกว่า
ค่าตัว100 เหรียญ
ถ้าเกิด
ใช่
ได้คลิปนี้ได้100 เหรียญนะก็จะมอบให้ก้อยคนเดียวย้ำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้หรอก
กินทำขนมให้กับ เด็กๆ อร่อยแน่นอน
ชิมแล้วการันตี
การันตีครับชิมแล้วหมดไปแล้ว2 ชิ้น
หมดไปแล้ว
โอเคครับรู้เรื่อง